ในวิดีโอนี้ผมจะมาบอกวิธีการเล่นเบื้องต้นกับเกม Elden Ring Nightreign กัน ว่าในช่วงที่เราลงไปในแผนที่เนี่ยเราควรเริ่มจากอะไรดี คนที่เพิ่งเริ่มเล่นหรือว่าเล่นไปแล้ว แต่ก็ยังงงๆอยู่ วันนี้ผมจะมาบอกพื้นฐานการเล่น รับรองว่าฟังเสร็จแล้วเนี่ยคุณจะเล่นเป็นทันที ก่อนอื่นอย่าลืมกดไลค์กด sub กันด้วยนะครับ ในช่องของผมเนี่ยยังมี Content อื่นๆอีกเยอะ เข้าเรื่องกันเลยในเกม Elden Ring Nightreign เนี่ยขอปูพื้นฐานกันสักแป๊บหนึ่ง ในการเล่นหนึ่งรอบของเกมนี้เนี่ยจะถูกแบ่งออกเป็น สาม วัน จุดประสงค์ก็คือต้องปราบ Night Lord หรือก็คือบอสในวันสุดท้ายนั่นเอง โดยในเกมเนี่ยจะแบ่งออกเป็น สอง ช่วงเวลาก็คือกลางวันและกลางคืน สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ ในวันแรกตอนกลางวันก็คือฟาร์ม ตอนกลางคืนเราก็จะสู้บอส ในวันที่สองเนี่ยก็เหมือนกับวันแรก ตอนกลางวันฟาร์ม ตอนกลางคืนสู้บอส ส่วนวันที่สามเนี่ยเราจะสู้กับ Night Lord นะ ซึ่งเป็นบอสตัวสุดท้ายของการเล่นนั้นๆ โดยถ้าคุณและเพื่อนในปาร์ตี้ตายตอนสู้บอสของแต่ละคืน หรือตายตอนสู้ Night Lord คุณจะแพ้ทันที ถ้าตายตอนอื่นเนี่ยที่ไม่ใช่การต่อสู้กับบอสหลักของแต่ละคืน คุณจะสามารถเกิดใหม่ได้เอง แต่คุณก็จะเสียเลเวลที่สะสมมา เพราะงั้นอย่าตายดีกว่า และนี่ก็เป็นรูปแบบการเล่นขั้นพื้นฐานที่ทุกคนต้องรู้ ทีนี้เราจะมาลงรายละเอียดว่าคุณเนี่ยต้องทำอะไรในแต่ละวัน ในแผนที่เนี่ยจะมีหลายจุดมาก มีทั้งโบสถ์ มีทั้งจุดพร มีต้นไม้ที่เอาไว้เรียกนก จุดฟาร์มต่างๆ สิ่งที่คุณต้องทำก็คือไปโบสถ์ ฟาร์ม เข้าจุดพร ไปโบสถ์ ฟาร์ม เข้าจุดพร นี่คือสิ่งที่คุณจะต้องทำ มันจะทำให้ชีวิตของคุณในเกมเนี่ยดีขึ้น เพราะอะไรเราต้องทำแบบนี้ เข้าโบสถ์เราจะได้ขวดยาเพิ่มมาหนึ่งขวด ในโบสถ์เนี่ยจะมีขวดยาให้เก็บอยู่ และการฟาร์มตามจุดต่างๆเนี่ย โดยในแต่ละจุดก็อาจจะมีบอสรออยู่ ถ้าเราชนะได้เราก็จะได้ rune เอาไว้ซื้อของและเอาไว้อัพเวล และการเข้าจุดพรเนี่ยก็เพื่อเอาไว้อัพเลเวล ดังนั้นคุณจะต้องเข้าจุดพรเสมอหลังจากที่ฟาร์ม rune มาได้ เพื่อให้เลเวลขึ้น ถ้าคุณไม่เข้าจุดพรเลยเลเวลคุณจะต่ำทำให้การฟาร์มโดยรวมเนี่ยช้าลง ทีนี้มาดูในแผนที่เดี๋ยวผมจะอธิบายให้เห็นภาพ เราอยู่ในแผนที่ของเกม Elden Ring นะครับ ซึ่งมีจุดที่อยากจะให้ดูอยู่ก็คือจุดที่เป็นโบสถ์นะครับ หนึ่ง สอง แล้วก็ สาม ต่อไปเป็นจุดที่เป็นต้นไม้ตรงนี้ครับ ที่มันจะเป็นเอ่อนกให้เราบินไปเนี่ย เส้นทางมันก็จะผ่านเส้นนี้นะ มันจะมีบอกอยู่ ต้นไม้ต้นนี้ก็จะผ่านเส้นนี้ ประมาณนี้นะ การใช้นกเนี่ย ทีนี้ก็จะมีจุดฟาร์มอื่นๆนะ หนึ่ง สอง สาม เยอะแยะเลย ต่อมาเนี่ยจะเป็นวิธีการที่เราจะฟาร์มนะ ว่าเราจะไปตรงไหนยังไงก่อนหลังดี อย่างที่บอกไปครับ วิธีการเล่นเนี่ยควรจะเป็นโบสถ์ต่อโบสถ์ไปเรื่อยๆนะ ผมอยู่ตรงนี้ ผมฟาร์มมาช่วงเนี้ย ตรงนี้มันอาจจะมีตัวอะไรให้ตีอยู่ เราก็ตีตีไป เสร็จแล้วเราก็เข้าโบสถ์ เสร็จแล้วก็เข้าจุดพร เสร็จแล้วเนี่ยโบสถ์ต่อไปที่ผมจะเข้าก็คือโบสถ์นี้ ผมก็ต้องใช้ต้นไม้ต้นนี้ที่มันจะมีนกพาบิน ผมก็อาจจะวิ่งมาตรงนี้ก่อนเพื่อฟาร์ม พอฟาร์มเสร็จปุ๊บ ก็เข้าจุดพร พอเข้าจุดพรเสร็จก็ใช้นกบินข้ามมาตรงนี้ครับ บินข้ามมาตรงนี้แล้วก็อ่ะอาจจะฟาร์มแวะๆนิดนึงแล้วก็เข้าจุดพร เสร็จแล้วก็เข้าโบสถ์ต่อ แล้วก็อาจจะฟาร์มแวะ แล้วก็เข้าจุดพรต่อ เสร็จแล้ววิธีการไปตรงนี้ก็ต้องใช้ต้นไม้ต้นนี้นะครับ แล้วก็วิ่งมาตรงนี้ใช้ต้นไม้ต่อ เสร็จแล้วก็บินไป แล้วก็อาจจะฟาร์มแป๊บหนึ่งเข้าจุดพรเสร็จแล้วก็เก็บโบสถ์แล้วก็ฟาร์มแล้วก็เข้าจุดพรทำแบบนี้ไปเรื่อยๆครับวิธีการก็คือให้ฟาร์มโบสถ์ต่อโบสถ์ไปเรื่อยๆนะฟาร์มสิ่งที่อยู่ใกล้โบสถ์เพื่อที่เราจะได้เก็บขวดยาแล้วก็เก็บของไปเรื่อยๆและที่สำคัญก็คือต้องเข้าจุดพรทุกๆครั้งหลังจากที่ฟาร์มเสร็จแล้วและนี่ก็เป็นเทคนิคการเล่นเบื้องต้นนะที่อยากจะบอกไว้ก็คือเข้าโบสถ์ให้ครบฟาร์มเสร็จเข้าจุดพรฟาร์มจุดที่อยู่ใกล้ๆกับโบสถ์แล้วก็ใช้นกเนี่ยเพื่อที่จะให้เราเร็วขึ้นนะจะได้ไปฟาร์มได้เร็วขึ้นทีนี้หลังจากผ่านคืนแรกมาเนี่ยสู้บอสเสร็จแล้วพอมาในวันที่สองเนี่ยก็แนะนำนะว่าให้ฟาร์มให้ครบๆไปเลยนะบางทีมันจะมีบอสโผล่ขึ้นมาเนี่ยก็สู้ได้แล้วก็อย่าลืมมาเก็บปราสาทตรงนี้ด้วยนะมันก็สำคัญมีของดีๆเพียบเลยสรุปก็คือคอนเซปต์การเล่นเนี่ยวันแรกให้เน้นฟาร์มแถวๆโบสถ์พยายามเก็บขวดยาให้ครบพอวันที่สองก็เน้นฟาร์มจุดอื่นๆนะแล้วก็ไปที่ปราสาทด้วยก็ประมาณนี้นะสำหรับเทคนิคการเล่นเบื้องต้นนะสำหรับคนที่ยังงงๆอยู่ก็ลองเอา trick เนี้ยไปปรับใช้ดูผมคิดว่าการเล่นเนี่ยน่าจะดีขึ้นแน่นอนนะถ้าใครที่เอาไปลองแล้วรู้สึกว่าดีขึ้นจริงๆเนี่ยก็มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยได้ถ้าชอบคอนเทนต์แบบนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด sub ให้ด้วยนะครับแล้วก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า